สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ อยู่เวลาเก่าที่เก่าที่เดิมนะคะ พี่น้องคะช่วงนี้อาจจะลงแต่คลิปกินแน่นะคะ พี่น้องคะอาจจะลงแต่คลิปกินนะ ลงแต่คลิปกินนะ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างออกข้างนอกเลย เพราะว่าช่วงนี้เบิ่งหน้าสดนะพี่น้องขอเฮ็ดงานหลายนะคะ พี่น้องคะ เสนอคำว่าเมนู ตำข้าวปุ้นค่ะพี่น้องคะตำข้าวปุ้นใส่สตอใส่เห็ดเผาะพร้อม ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างฮ้อนๆนะคะผักกับก็สิบ่มีหยังหลายนะคะหน่อไม้คือเก่านั่นแหละครับพี่น้องคะ นะเพราะว่า เหน็บหูก่อนถ้าบ่เหน็บหูก็บ่แม่นมาดามจูนแม่นบ่คะพี่น้องคะ ถ้าบ่เหน็บหูก็บ่แม่นมาดามจูนนะคะพี่น้อง คลิปนี้คลิปเก่าคลิปเดิมนะคะเพิ่มเติมคือความเม้ามอยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะ แซมเปิลพี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราสิเว้ากันนะคะพี่น้องคะ ข้าวปุ้น สตอ เห็ดเผาะ เคลียร์ของออกนอกตู้เย็นนะครับพี่น้องครับเพราะว่าสิได้กลับแล้ว เพราะว่าเอาไว้ ผัวก็คือบ่ได้เฮ็ดกินคือเก่า นะคะ เอาไว้ผัวก็ไม่ได้ทำขออนุญาตใช้มือนะ ก็เลยทยอยเคลียร์ของออก กับน้ำผักกระแยงนะครับพี่น้องครับ ตำใส่พริกแห้ง มื้อนี้บ่มีข้าวค่ะบ่กินข้าวค่ะ เพราะว่าข้าวปุ้นมันเป็นข้าวแล้ว นะ ไก่กับหอนทวนทวนนะครับพี่น้องค่ะ ผู้ผัว กับกินข้าวมันไก่ค่ะเฮ็ดข้าวมันไก่นางเป็นคนที่มากินข้าวมันไก่อะ ฮ้อน นะ ขออนุญาตใส่ซอส มาแล้วครับพี่น้องครับ ใส่ส้อมแล้ว เป็นกุยหลายๆมือก็ใส่แล้วส้อมก็ใส่แล้วนะฮะ นะจะฝากถึงพวกนะคะ พี่น้องเคยเป็นคือกันบ่ ตอนที่อยู่เมืองไทยตอนที่อยู่เมืองไทยข้อยเคยเว้าแล้ว ไลฟ์สดไปแล้ว เคยเว้าแล้วอยู่เมืองไทย เว้าว่าเฮาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะคะเว้าว่าเฮาเป็น อุ๊ยจั่งซั้นจั่งซี้มาดามจอมปลอมจั่งซั้นจั่งซี้นะคะพอรู้ว่าเฮาสิกลับเมืองไทย10 ปีสี่ศาสตร์บ่เคยแชทมา10 ปีสี่ศาสตร์บ่เคยแชทมานะคะ ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาคือสิรวยข้างนอกข้อยบ่รวยค่ะ ข้อยอยู่กับผัวข้อยข้อยมีความสุข นะคะ <coughs> เรื่องแล้วก็เรื่องของฝาก ของฝากนะ ค่อยเต็มใจให้ใครค่อยให้นะคะเพราะว่าเขาก็ต้องให้คนที่มีพระคุณต่อข้อยข้อยก็ต้องให้คนที่เขาฮักข้อยและข้อยฮักเขานะคะมันว่า จอบแต่ถามบอกมันเป็นสิทธิของข้อย นะคะ เพราะว่าข้อยเคยซื้อไปให้แล้ว ต่อหน้าเราอีกอย่างหนึ่งลับหลังเราอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเบิ่งบ่ได้นี่จั่งใดก็ต้องว่าข้อยอยู่แล้ว คนที่พูดน่ะไม่ใช่ใครนะคะพี่น้องคะคนที่เว้าน่ะบ่แม่นไผ ก็คือคนใกล้ตัวของเราเองก็คือญาติพี่น้องญาติโกโหติกานะคะแต่ไม่แคร์ไม่แยแสไม่ใส่ใจค่ะI don't care ค่ะ แม่ฉันก็ตายแล้วจ้ะ ฉันมาฉันเดินด้วยขาของตัวเอง มาเมืองนอกฉันไม่ได้ไปอาศัยคนอื่น ฉันบ่ได้ไปขอเงินคนอื่นซื้อตั๋วเครื่องบิน นะคะผัวฉันเป็นคนจ่ายให้ นะคะฉันมาฉันก็เฮ็ดงานได้เงินมีเงินมีทองกลับ คนที่ฉันแคร์ที่สุดคือน้องชายฉัน นะคนที่ข้อยแคร์ที่สุดก็คือน้องชายข้อย นะคะถ้ามื้อหนึ่งข้อยเป็นหยังไป น้องข้อยสิอยู่จั่งใดข้อยก็ต้องเก็บต้องสร้าง ไว้นะคะ อาทิตย์หน้าเจอกันเลยค่ะเมืองไทย ข้อยกลับไปนี่พอดีมันตรงกับเปิดวง นะคะ ข้อยบ่ใส่ใจดอกค่ะ มีเพิ่นจั่งว่าญาติพี่น้องบ่มี เพิ่นก็มาสินำมารับญาติถ้าข้อยเว้าผิดนั่น ทักมาหาข้อยโลด เม้นมาเลย นะคะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะขายญาติตัวเอง นะฮะ ผู้ดีเพิ่นก็ดีอยู่ดอก อันผู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็บ่เข้าใจแต่ฉันก็ไม่แคร์ค่ะเพราะว่าไม่ได้มาหาให้ฉันกิน นะคะฉันหากินเองเวลาฉันลำบากมากคุณก็ไม่ได้ช่วยอะไรฉัน ไม่เคยคิดว่าตัวเองรวยไม่เคยคิดว่าตัวเอง ดีเด่นอะไรนักหนานะฮะ ฝากไว้ให้คิด อีพวกญาติเนี่ยโตดี นะ ฉันอยู่กินสุขสำบายฉันก็มีความสุข อยู่กับคนที่ฉันฮัก แล้ว แต่ละมีค่อย เขาเปรียบเสมือนพ่อเปรียบเสมือนแม่ นะคะเปรียบเสมือนคนที่ อุปการะคุณเรา นะคะเราอยู่กันเหมือนเพื่อนเราอยู่กันเหมือน ความเข้าใจกันนะคะ ถ้าบ่เข้าใจกันก็คือแยกย้ายกันจบ นะคะ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะไม่ต้องมาหวังอะไรจากฉันว่าฉันจะซื้ออะไรไปให้พวกคุณเพราะว่าฉันเคยซื้อไปให้แล้ว ผลตอบรับมาคุณก็ไม่ได้ว่าฉันดี บอกก่อนค่ะ ฉันจะซื้อไปให้คนที่ฉันรักแค่นั้น คนที่เขามีพระคุณต่อฉันเท่านั้น นะ บอกไว้ก่อน ไม่เพาะค่ะ แม่ฉันก็ตายแล้วค่ะ พ่อฉันก็ได้ครอบครัวใหม่แล้วค่ะไม่สนใจค่ะ แต่ก็โทรคุยกันอยู่นะคะแต่ก็ไม่ลืมบุญคุณพ่อนะคะยังลืมบุญคุณไม่ลืมอยู่แล้วค่ะ เนาะ เมียฝรั่งอยู่ที่ไหนก็ทำงานเหมือนกันค่ะฝรั่ง อยู่ใส่เขาเจ้ากับเฮ็ดงานเหมือนแต่ค่าครองชีพ ตรงที่เมืองไทยกับบ้านเขามันไม่เหมือนกัน ที่นี่ก็แพงเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่แพง นะคะ นั่นแหละฝากไว้ให้คลิปนะคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ กินได้ซ้ำนี้ มากินพี่น้องเบิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าข่อยบอกผิดมาด่าข่อยเลย ความจริงก็คือความจริง พูดไปแล้ว นะคะเจอกันอาทิตย์หน้าไทยแลนด์นะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะพี่น้องคะกินก่อน ขออนุญาตกินก่อน เดี๋ยวบัวสีดาทั้งกินไปน้ำทั้งถ่ายวิดีโอไปน้ำ